ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอบัวใหญ่เป็นโรงงานที่ 2 ของเราที่เราสร้างขึ้นมาก็เป็นโรงแป้งมันสำปะหลังก็ที่นี่ก็กำลังการผลิตเนี่ยจะอยู่ประมาณ500 ตันต่อวันที่ปักธงชัยนั่นจะอยู่ประมาณที่450 ตันต่อวันนะครับก็ถือว่าเป็นโรงที่2นะครับของผมนะครับแต่ว่าเป็นโรงที่ 14 15 ของกลุ่มเอี่ยมเฮงนะครับก็ค่อยๆเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆนะครับก็ตอนนี้ก็เป็นถือว่าเป็นกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดในกลุ่มของอุตสาหกรรมแป้งมัน เงินลงทุนประมาณ 1,000 ล้านที่นี่เองเนี่ยพื้นที่ประมาณสัก 800-900 ไร่ครึ่งหนึ่งเนี่ยจะแบ่งเป็นโรงงานอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยจะมีการเพาะปลูกหญ้าเนเปียนะครับเราก็จะเอาน้ำเสียจากการบำบัดเนี่ยมาลดหญ้าเนเปียแล้วก็ส่งเสริมการเลี้ยงโคกระบือในพื้นที่นะครับคาดการณ์ว่านะครับภายในสิ้นปี 65 นี้ครับเราก็คิดว่าเราจะได้เปิดดำเนินการแล้วก็เริ่มผลิตนะครับ จุดประสงค์ที่เราเลือกอำเภอบัวใหญ่เป็นทำเลที่ตั้งของโรงงานที่ 15 นะครับก็ต้องบอกว่าบริเวณนี้เดิมทีเนี่ยเป็นพื้นที่ปลูกมันมาก่อนเราเองก็คิดว่ามีศักยภาพในการที่จะเพิ่มผลผลิตแล้วก็เพิ่มกำลังการเพาะปลูกได้มากขึ้นนะครับแล้วก็เป็นทางเลือกให้เกษตรกรนะครับเนื่องจากว่าพื้นที่ของอำเภอบัวใหญ่เองเนี่ยเรามีโรงสีขนาดใหญ่ตั้งอยู่แล้วนะครับแล้วก็เราก็มีโรงน้ำตาลที่อยู่อำเภอแก้งสนามนางขาดอย่างเดียวก็คือโรงแป้งเนี่ยครับก็ถือว่าเรามาเป็นทางเลือกให้เกษตรกรนะครับให้เลือกเพาะปลูกได้ในยามที่พืชเศรษฐกิจราคาตัวไหนตกต่ำก็มีทางเลือกให้เกษตรกรได้เพาะปลูก ส่วนพื้นที่ที่ติดกับสถานีรถไฟเนี่ยอันนี้เราจะเริ่มทำเป็นฮับส่งสินค้าทางการเกษตรเพื่อรองรับรถไฟรางคู่เนื่องจากในอดีตของเราเนี่ยตรงเนี้ยสถานีนี้เนี่ยชื่อว่าสถานีหนองพลวงเคยส่งสินค้าทางการเกษตรทางรถไฟมาแล้วแต่ว่าเราคิดว่าเมื่อรางคู่มาเนี่ยรถไฟรางคู่มาเราก็จะพัฒนาแล้วก็ขนส่งทางสินค้าทางรถไฟเริ่มจากสินค้าที่เป็นแป้งมันของเราเองก่อนแล้วหลังจากนั้นถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราก็จะทำเป็นฮับส่งสินค้าทางการเกษตรอาจจะไปถึงข้าวนะครับแล้วก็ไปถึงน้ำตาลต้องเรียนว่ารถไฟที่เนี่ยเราสามารถไปถึงท่าเรือได้หลายๆท่าเลยตรงจากที่นี่ไปถึงท่าเรือคลองเตยแหลมฉบังตรงนี้ก็จะสามารถประหยัดค่าบรรทุกไปได้ประมาณ 30% เลยนะครับค่าขนส่งเนี่ยก็จะถูกลงก็ต้องเรียนว่านี่เป็นแผนของที่นี่นะครับที่เราจะต้องดำเนินการนี่ก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งของผมนะครับนอกเหนือจากงานสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับฝากเกษตรกรนะครับหากท่านใดที่มีความสนใจที่จะปลูกมันสำปะหลังครับต่อไปก็คือเราเนี่ยในพื้นที่บัวใหญ่เนี่ยเราจะเปิดรับซื้อทั้งปีเลยนะครับไม่มีว่าวันไหนหยุดหรืออะไรเลยนะครับก็จะรับซื้อได้ตลอดทั้งปีนะครับ